มากินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเช้ามื้อนี้ต้มปลากดพี่น้อง ต้มปลากด โอ้ย ตอนบักใหญ่
머리를 하얗게 비운 채
ต้มปลากดใหญ่ ปลากดใหญ่ ได้มาจากนครพนมพี่น้อง ซีมเบิ่งก่อน ซีมเบิ่งก่อน โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย ฝีมือเชฟต้อย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ถ้าฮ้อนอยู่ซะ
ต้มปลากดก็ฮ้อนๆ สุดยอด สุดยอด ข้าวมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวมื้อนี้ มากิน มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลากด ต้มปลากด